ครับ มื้อนี้สิมาแนะนำให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแม่นางหนึ่ง คือนางคูณเนาะครับเนาะ ควายอายุประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับเนาะ แม่สาว ลูกแม่ปุ๋ยนะครับเนาะ ยาวครับ ความสูงกะ 145 บวกนะครับเนาะ ก็เป็นอีกแม่หนึ่งที่อัตลักษณ์เต็ม งามคือกันนะครับเนาะ ยาวครับ ยาว หาพ่อ เอาความสูง พ่อสูงสูงมาใส่ เช่นช้างอุดรก็น่าสิดีเนาะครับเนาะ น่าสิไปได้งามกว่ากัน กว่าเก่าจักหน่อยเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็แนะนำแม่คูณเนาะครับเนาะ ดอกคูณ